สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรกครับ เชสเตอร์ฟิลด์พบกับพอร์ทสมัธ คืนนี้เวลา1 ทุ่ม ทั้งสองทีมฟอร์มดีไม่ต่างกัน ทว่าเกมนี้เจ้าถิ่นอย่างเชสเตอร์ฟิลด์ดูจะมีทรงที่เหนือกว่าหน่อยๆ ดูจากผลงานชนะรวด 5 เกมท้ายสุดทุกรายการ ขณะที่พอร์ตสมัธ 5 เกมหลังมีหลุดเสมอไป 1 นั้นจึงทำให้มั่นใจว่าเกมนี้เจ้าถิ่นเชสเตอร์ฟิลด์ชนะชัวร์ชัวร์คู่ที่ 2 โวล์ฟสบวร์ก พบกับเวเดอร์เบรเมน คืนนี้เวลา3 ทุ่มครึ่งทั้งสองทีมทำผลงาน 5 เกมหลังออกมาได้เหมือนกันอย่างกับแฝด ด้วยสถิติชนะ 2 แพ้ 3 ทว่าเกมนี้มองว่าเจ้าถิ่นอย่างโวล์ฟสบวร์ก ดูจะมีความมั่นใจที่ดีกว่าจากการได้ลงบู๊ในรัง ฉะนั้นเกมนี้ชี้เชียร์โวล์ฟสบวร์ก ชัวร์กว่า คู่ที่ 3 ไฮเดนเฮมพบกับสตุ๊ตการ์ต คืนนี้เวลา5 ทุ่มครึ่งไฮเดนเฮมแพ้ยับ 5 นัดติดทุกรายการ แถมโดนถลุงประตูไปถึง 13 เม็ดเน้นๆ ขณะที่สตุ๊ตการ์ตฟอร์มเดือดแต่ก็ยังมีหลุดแพ้ไป 1 นัดจาก 8 เกมหลังสุดทุกรายการชี้ให้เห็นถึงขุมกำลังและฟอร์มที่เหนือกว่า ฟันธง สตุ๊ตการ์ตกระชากชัย คู่ที่ 4 นอตติงแฮม ฟอเรสต์พบกับแอสตัน วิลล่า คืนนี้เวลา3 ทุ่มแอสตัน วิลล่า ผลงานช่วงหลังทำออกมาได้ยอดเยี่ยมสุดๆ ด้วยสถิติชนะ 5 เสมอ 2 จาก 6 เกมหลังสุดทุกรายการ ขณะที่ฟอเรสต์ยังเล่นกันไม่เป็นทรง ฉะนั้นเกมนี้ แอสตัน วิลล่า น่าเชียร์ คู่ที่ 5 ลูตัน ทาวน์พบกับลิเวอร์พูล คืนนี้เวลา5 ทุ่มครึ่งลูตัน ทาวน์ฟอร์มฝืดจัดหลังเอาชนะใครไม่ได้จาก 4 เกมท้ายสุดเสมอ 1 แถมเกมนี้ยังต้องเปิดบ้านเตรียมรับมือกับลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าอยู่หลายเท่าตัว ทั้งขุมกำลังและฟอร์มที่เหนือกว่าคาดลิเวอร์พูลชูชัย 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก 2 อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ